สวัสดีครับวันนี้ก็มาแนะนำนะครับผม สินค้าดีๆนะครับของ Samsung นะครับเป็น Samsung Galaxy a ยี่สิบสอง นะครับ ห้าจี ตัวนี้ นะเปิดตัว เมื่อเร็วๆนี้นะครับผม ราคาโดนใจวัยรุ่นนะครับตัวนี้ ราคาจะอยู่ที่นะครับ ราคากลางอยู่ที่นะครับ แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับผม จากการเช็คราคาหลายๆแอปนะครับ นะฮะตามนี้นะครับ มาดูความสเปคเครื่องกันเลยนะครับผมสเปคเครื่องนะครับน้ำหนักเครื่องอยู่ที่ สองร้อยสาม กรัมนะครับผมหน้าจออยู่ที่ หกจุดหก นะฮะ ชิปเซ็ตนะครับ ความเร็ว สองจุดสอง จิกนะฮะ หน่วยความจำ แรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับผม แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะฮะ กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล กล้องหลัง สี่สิบแปด ล้านบวก ห้า แล้วก็บวกเลนส์วายอีกสองนะครับผม เป็นสามตัวนะครับ กล้องหลังตัวนี้ ตัวนี้มีกี่สีให้เลือก มีสามสีนะครับ หลักๆ ก็จะมีสีเขียว แล้วก็โทนม่วง สีดำ แล้วก็ขาวนะครับผม สามสีสีนะฮะ ต่อไปมาดูในราคาใน Lazada กันนะครับ ใน Lazada ก็จะอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ จะมีแค่สามสี สีม่วง สีเขียว แล้วก็สีดำนะครับ สำหรับสำหรับ Samsung Galaxy a ยี่สิบสอง ห้าจี ตัวนี้นะฮะ รับประกันศูนย์ หนึ่งปีนะครับผม มีคูปองพิเศษ ร้านนี้ก็ถือว่าโอเคนะฮะ สี่จุดแปด เต็มห้า ร้านนี้จะขายแบบเครื่องเปล่าไม่มีของแถมนะฮะ ก็ตามรีวิวกันเลยก็จะมีอะแดปเตอร์ แล้วก็เครื่องเปล่านะฮะ คู่มือนะฮะ ใบรับประกันตามนี้ ไป นะครับ กล้องหลังสามตัวนะฮะ แล้วก็แฟลชอีกหนึ่งอีกหนึ่งเป็นสี่นะฮะ ตัวนี้ถือว่าสเปคแรงนะฮะ รองรับ ห้าจี ด้วยนะฮะ สินค้ามือหนึ่งนะครับ ประกันศูนย์นะครับ ใน Lazada นะครับ ราคาเพียง เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ ราคากลางอยู่ประมาณนี้นะฮะ ซื้อที่ เจ Mart ศูนย์ เอ เอส Lazada นะฮะ สำหรับท่านใดครับที่งบน้อยก็ก็จะมีรุ่นนี้เลยจัดโปรนะฮะแถม ติด ติดซิมโปรครับตัวนี้นะฮะ ลูกค้าใหม่ประหยัดจ่ายเพียง ห้าพัน นะฮะ ห้าพันสิบ บาท สำหรับแรกเริ่ม ถ้าเปิดเบอร์ใหม่ก็จ่ายเพียง สามพันสองร้อย บาทนะฮะ มีให้เลือก สามสีเหมือนกัน อันนี้ที่ศูนย์ ทู นะฮะ รายละเอียดก็ตามนี้เลยนะฮะ ถ้าเราจ่าย สี่พันสองร้อยแปดสิบเก้า บาทใช่ไหมครับ ก็สัญญา สิบสอง เดือนนะฮะ เดือนต่อไปเราจ่ายเพียง หกร้อยเก้าสิบเก้า นะฮะ สิบ เดือนนะฮะ จะหมดสัญญา ถ้าท่านใดงบน้อยก็จ่ายเพียง สามพันสองร้อยแปดสิบเก้า บาทนะฮะ พร้อมค่าบริการล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะ แล้วก็สัญญา สิบสอง เดือน พร้อม โปร แปดเก้าเก้า นะครับ แพ็กเกจนี้นะครับ ใครสนใจก็กดสั่งซื้อได้นะครับ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สำหรับท่านใดสนใจก็ สั่งซื้อกันได้เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ครับ Samsung Galaxy A22 5G นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ